สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮีย ทางช่อง YouTube กวิน กูรูสปอร์ตนะครับ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้อย่าลืมแอดไลน์กันไปด้วยนะครับ แอท เค เอ ดับเบิลยู ไอ เอ็น เก้าเก้า แอดไปรับทีเด็ดฟุตบอลฟรีกันได้ทุกวันครับ มากันที่ทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้คัดมาให้ สาม คู่เน้นๆนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับ ที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่เวลา สามทุ่มตรงครับ หรือว่า ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะ เลสเตอร์ ซิตี้ครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ นิวคาสเซิลครับ ไปดูผลงาน Head to Head คู่นี้กันก่อนนะครับ เจอกันมาฤดูกาลที่แล้ว สอง นัด นัดแรกเล่นที่บ้านของ นิวคาสเซิล เป็นทางด้าน เลสเตอร์ ซิตี้ บุกไปเอาชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาเล่นนัดที่สองนะครับ ที่บ้านของ เลสเตอร์ ซิตี้ เป็นทางด้าน นิวคาสเซิล บุกมาเอาชนะได้ สี่ ประตูต่อสองนะครับ มาดูฟอร์มของเลสเตอร์ ซิตี้กันบ้างครับ สาม นัดล่าสุดแพ้สองนะครับ เสมอหนึ่ง นัดล่าสุดนี่บุกไปแพ้นาโปลีนะครับ ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีก สาม ประตูต่อสองนะครับ ส่วนทางด้าน นิวคาสเซิลครับ สาม นัดล่าสุดชนะหนึ่ง เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่ง นัดล่าสุดสามารถปลดล็อกได้แล้วนะครับ เอาชนะเบอร์ลี่ในลีกได้สักทีนะครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ มาดูตารางคะแนนครับ ตอนนี้ เลสเตอร์ ซิตี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบห้า นัดมี สิบเก้า คะแนน ส่วน นิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ สิบเก้า นะครับ รองบ๊วย สิบห้า นัด มีเพียงแค่ สิบ คะแนนนะครับ ไปดูความพร้อมตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมวันนี้กันบ้างครับ วันนี้ เลสเตอร์ ซิตี้นะครับ ของ เบรนแดน โรเจอร์ เนี่ย ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ตัวเจ็บ ตัวติดโควิดนี่เยอะมาก นะครับ เวสลีย์ โฟฟาน่า ริคาโด เปเรล่า เจมส์ จัสตินนี่เจ็บนะ ส่วนตัวที่ติดโควิดนี่ ยานิก เวสเตอร์การ์ดนะครับ อิเคียนาโช อามาตี้ อายันโซ เปเรส อาดามา ลุกแมน พวกนี้ติดโควิดนะ ส่วนทางด้าน นิวคาสเซิลเนี่ยมีตัวเจ็บเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ พอมดัมเมดนะครับ ที่ เจ็บนะครับ หมดสิทธิ์ลงสนามนะ วันนี้ความพร้อมของเลสเตอร์ก็มีเจมี่วาร์ดี้ เจมส์แม็กดิสัน แพ็กซันดาก้า แฮร์รี่บาร์นนะครับ ยูริตริมัน วิลฟิดเอนเดดี้ พร้อมลงสนามนะ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับ เอ็ดดี้ฮาวก็มีคอลัมวินสันนะครับ โจโรนตันนะ จอห์นโจเซลวี่นะครับ โจวิลล็อกนะ อามิลลอนนะ อลังซองมักซิแมงพร้อมลงสนามนะครับ วันนี้เรทราคาเปิดมาให้เลสเตอร์ซิตี้เป็นต่อนะครับ ครึ่งควบลูก เฮียมองรู้แล้ว เลสเตอร์ช่วงหลังไม่ดีแล้วตัวมีปัญหาเยอะนะครับ ตัวสำรองที่จะเปลี่ยนลงมาเนี่ยคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับนะวันนี้ชอบไปที่นิวคาสเซิลครับ นะสดกว่าครับเลสเตอร์ซิตี้เพิ่งเล่นกลางสัปดาห์กับนาโปลีดูแล้วว่าเหนื่อยมากล้ามากนะวันนี้ ลองไปครับตัวแรกนะครับวันนี้ที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลจะไม่แพ้ครับ มาต่อกันที่ทีเด็ดคู่ที่สองของวันนี้นะครับไปกันที่ศึกฟุตบอล ลาลิก้าของสเปนนะครับคู่เวลาสองทุ่ม เรือดำน้ำสีเหลืองครับ บียาร์เรอัลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ราโย่ บาเยกาโน่นะครับไปดู Head to Head คู่นี้กันก่อนนะครับเจอกันมาล่าสุดนะครับ ในบอลถ้วยนะ ก็เป็นทางด้าน บียาร์เรอัลเอาชนะราโยได้สองประตูต่อศูนย์ส่วนในลีกเนี่ยเจอกันล่าสุดก็ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับนัดแรกที่เล่นกันที่บ้านของราโยเสมอกัน สองสอง นะครับ นะส่วนนัดที่สอง เล่นที่บ้านของ บียาร์เรอัล บียาร์เรอัลชนะได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่า head to head บียาร์เรอัลดูดีกว่านะครับหลังๆที่เจอกันนะมาดูฟอร์มของทางด้าน บียาร์เรอัลครับสามนัดล่าสุดรวมทุกรายการชนะสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะอตาลันตาได้สามประตูต่อสองนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทางด้านราโยบาเยกาโน่ครับนะก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมสามนัดล่าสุดนะครับเสมอสองชนะหนึ่งนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเอสปันยอนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับอันดับคะแนนนะครับก็ต้องบอกว่าราโยดีกว่านะ อยู่อันดับที่หกของตารางคะแนนนะครับลงเล่นสิบหกนัดมียี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับราโยนะออกสตาร์ทต้นฤดูกาลนี้นะครับส่วนทางด้านบียาร์เรอัลอยู่อันดับที่สิบสี่ครับ นะสิบห้านัดมีเพียงสิบหกคะแนนครับ ก็ต้องบอกว่าต้องเร่งทำฟอร์มแล้วนะสำหรับบียาร์เรอัลเพราะว่าอันดับนี้ ไม่ค่อยดีนะครับมาดูความพร้อมตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับบียาร์เรอัลของอูไนเอเมรี่นะครับวันนี้ ก็จะใช้เคราร์ดโมเรโนอนาลดานจูมา เยเรมี่ปิโนแดเนียลปาเรโคนะครับเอเตียนคาปู ลงสนามนะครับส่วนทางด้านราโยบาเยกาโนเนี่ยวันนี้ก็จะมีพวกอัลบาโรกาเซียนะครับ ออสการ์เตรโฮอีซี่ปลาซอนนะครับ พร้อมลงสนามนะครับวันนี้เลยราคาต่อแพงมากนะครับนะครึ่งควบลูกเลยอะนะครับ บี อาร์ เอล เล่นในบ้านไม่ดีนะครับ หลังๆนี่ถือว่า ถ้าไม่นับนัดที่เจอกับอตาลันต้านี่ฟอร์มดูไม่ได้เลยนะครับแล้ววันนี้ มองดูแล้วว่าเหนื่อยนะครับล้าด้วยจากเกมที่เจอกับอตาลันต้านะโอ้โหสู้กัน โอ้โหสุดมันเลยอะนะ ใช้ร่างกายเยอะนะครับแล้ววันนี้ไม่ rotation นักเตะด้วยนะครับวันนี้ดูแล้วราโยสดกว่าครับนะอยากให้ลองไปอีกคู่หนึ่งครับสำหรับคู่ที่สองวันนี้ราโยบาเยกาโนจะไม่แพ้อีกทีมหนึ่งครับผม มากันที่คู่สุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ ก็ไปกันที่ลาลิกาสเปนเหมือนเดิมนะครับ เวลาตีสาม แอตเลติโกมาดริดครับ บุกไปเยือนเรอัลมาดริดนะครับ คู่นี้เดือดแน่นอนนะ มาดริดดาร์บี้แมตช์นะครับ ไปดู head to head กันก่อนนะครับ เจอกันมาฤดูกาลที่แล้ว สอง นัดนะครับ ก็เป็นทางด้านเรอัลมาดริดเนี่ยเอาชนะได้ในนัดแรก สอง ประตูต่อศูนย์ ก่อนที่จะ บุกไปเสมอแอตเลติโกมาดริดนะครับ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะ แต่ฤดูกาลที่แล้ว แอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์นะครับ มาดูฟอร์มของเรอัลมาดริดครับ โอ้โห สุดยอดมาก นะครับ ชนะมารวดเลย นัดล่าสุดเนี่ยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็สามารถเอาชนะอินเตอร์มิลานได้อีก สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ทั้งๆที่ rotation นักเตะเยอะพอสมควรนะ ส่วนแอตเลติโกมาดริดครับ ก็โอ้โห ผัดแพ้ผัดชนะ ผัดแพ้ผัดชนะมานะครับ นัดล่าสุดนี้สามารถเอาตัวรอด นะ เอาชนะ ปอร์โต้ได้ สามหนึ่ง นะครับ บุกไปเยือนด้วยนะ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้นะครับนะ อ่ะ มาดูความพร้อมตัวผู้เล่นวันนี้กันบ้างนะครับ ทั้งสองทีม นะเรอัลมาดริดของ กุนซือ อันเชลตินะครับ ก็วันนี้จะได้เบนเซม่ากลับมานะครับ ลงสนามอีกครั้งหนึ่ง นะแล้วก็มีพวกวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ โทนี่โครสนะครับลูก้าโมดริกนะครับคาเซมิโร่พร้อมลงสนาม ส่วนทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่นะครับวันนี้ก็จะมีพวกอองตวนกริสมันนะครับ อังเคลโกริอานะยานิกเวสเตอร์การ์ด โตมัสเลอมานะครับ โกเก้นะครับโรดิโกเดปอลนะครับ พร้อมลงสนามนะ วันนี้ถือว่ามันแน่นอนนะครับ สนุก สุดเหวี่ยงแน่นอนนะสำหรับคู่นี้แลกกัน ตลอด เก้าสิบ นาทีแน่นอนนะครับนะเรทราคาวันนี้เปิดมาให้เรอัลมาดริดเป็นต่อครึ่งลูกนะครับ คู่นี้ เฮียฟันธงเลยนะครับเรอัลมาดริดเล่นในบ้านนะครับ แล้วชั่วโมงนี้กำลังได้ใจนะครับ เจอใครก็ไม่เกี่ยวนะครับ ชนะมาได้หมดนะวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับ แล้วเป็นนัดสำคัญด้วยนะ แบบนี้เฮียว่าเรอัลมาดริดเก็บสามแต้มได้แน่นอนครับ จัดไปครับทีเด็ดตัวสุดท้ายวันนี้ที่ เรอัลมาดริดครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมแอดไลน์กันไปด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากรับทีเด็ดฟุตบอลฟรีทุกวันนะ แอท เค เอ ดับเบิลยู ไอ เอ็น เก้าเก้า แอดไปได้เลยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนลุ้นเชียร์บอลกันให้สนุกครับ โชคดี เฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ